วันนี้มีแต่ของพรีเมียม
นี่
Black Edition 4 โลนะ
โอ้ย เสมากุเดะ โอ้ยโอมากาเสะนี่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา
NatTong
วันนี้มีแต่ของพรีเมียม
นี่
จากผู้สนับสนุนหลักของเราก็คือเลอดอง
ครับผม เลอดอง
เขากลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับผมกลับมาครั้งนี้เขาบอกว่าวัตถุดิบของเรารอบนี้คือพรีเมียมเลย
อุ้ย
เห็นกระปุกปุ๊บ Black Edition
ไหนทำขโมยคำนี้หนูเป็นคนพูดก่อนแล้วเขาก็เอามาพูดเอง
ใช่ เอามาใช้ช่วยไม่ได้
<laughs> พูดช้า
โชว์เลยดีกว่าไม่ไหวแล้วนี
นี่
่
Black Edition ไม่ใช่ชื่อที่ทางเขาคิดมาแต่พอเราเห็นแล้วมันรู้สึกเลยว่าแบบหูมันดูแพงมากอะ
ของหนูเป็นอะไร
ของหนูเป็นปลาเก๋าดอกแดง
ของปีปีตรงนี้เป็นกุ้งลายเสือแล้วดูจากที่ในกระปุกคือน่าจะตัวบึ้มบึ้ม
ใช่ คือวันนี้เราจะกินทั้งหมด4 โลนะล้างท้องรอแต่เช้า
ใช่
เปิดประตูมา
ไป
อุ้ย ไปไหม
โอ้โห
ตัวใหญ่มากแล้วเนื้ออันเนี้ยชมพูแบบยังชมพูอยู่เลยอะ
โอ้ย
น้ำลายไหล
โอเคอันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจากทางร้านค้าเหมือนเดิมนะครับผมร้านเรือดอง
แล้วก็อันนี้น้ำที่แบ่งไว้ตอนแรกเราจะทำการ advance ไว้เข้ากับน้องๆเขาที่อยู่ตรงนี้เราจะดองไข่แดงในน้ำของเขาเรามาแยกไข่ก่อนนะครับ
โอ้ย ปึ๊บใส่ไปเลยครับ
ไข่แดงดองน้ำระดอง Finally
ครับผม
this time let's eat
อืม
อุ้ย
อ๋อ
ต้องแล้วน้องกุ้งกับน้องเก๋ารอไม่ไหวแล้ว
<laughs>
เราต้องกินเขาให้สมน้ำสมเนื้อกับที่เขารอเรา
นี่ครับ ไม่เคยกินเนื้อปลาเก๋าดอกแดงมาก่อนเลย
กินครั้งแรกในชีวิตเพราะปกติหนูไม่กินปลา
เปล่าๆเลยนะ
หนูตื่นเต้นมากเลยอ่ะเอ้ย
1 2ไป
น้องไม่มีความคาวเลยและที่สำคัญคือน้องดูดซับแบบรสชาติของน้ำดองไว้ดีมากอ่ะ
เนื้อละเอียดดีมากเลยอ่ะมันจะนุ่ม
เหมือนเยลลี่ เยลลี่แบบเนื้อใสๆอ่ะ
แต่มีความให้เคี้ยวนะ
สุดยอดเลยร้านเนี้ย <laughs> คือไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เพราะว่า ร้านเรือดองเขาบอกว่าปลาเก๋าดอกแดงอันเนี้ยเป็นเนื้อเกรดทานซาซิมิเกรดทานดิบได้แล้วเขาบอกว่าเนื้อยังแบบชมพูอ่อนๆเขาก็แบบจัดมาแบบว่าดีๆเลย
ก็คือเหมือนแบบพร้อมทาน คือเรียกง่ายๆว่าดองทั้งเนื้อยังชมพู
ต่อไปเราโหต้องกุ้งแล้ว
ต้องมือ
โหนี่ครับ
ใช่จริงนี่ทำ beauty blogger
ตัวใหญ่แบบมากๆอ่ะใช้มือนะ
ขออนุญาตนะคะ โห กุ้ง
อันนี้คือกุ้งลายเสือมันจะเติบโตก็จะใหญ่ๆเลยอ่ะ 1 2
<laughs> ฟันหนูแข็งแรงนะ น้องหวานเจี๊ยบคือหวานด้วยตัวเนื้อกุ้งอ่ะ
กรอบมาก ดีมากเลยอ่ะ
มันเหมือนเจอกึดๆอ่ะ
คือตอนแรกเบบีคิดว่า
อร่อยจนพูดไม่ออกทุกคน
<laughs> กลัวว่ากุ้งตัวใหญ่อ่ะ
มันจะดองไม่ทั่วแบบทั้งเนื้อทั้งในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช โอ้แต่อันนี้คือ
ถึง
หวานเลยอ่ะ
ทีเด็ดของเขาอีกหนึ่งอย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านนะครับ โอ้ยมาแล้วครับ ตาไปบีบ้างนะอุ๊บนี่ 1 2โอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีมาก
สำหรับใครที่ติดตามช่องเราแต่ว่ายังไม่เคยลองเลอดองอ่ะ คืออยากให้ทุกคนไปลองมากเลยนะ คือแบบมันอร่อยมากอ่ะไม่ได้อวยไม่อะไรคือมันอร่อยจริงๆ
แต่วิใช้มือนะ
เขารอเวลานี้มานานแล้ว
นี่ครับ
หนึ่ง สอง สาม
ปลาเก๋าก็ดี
หนูเปิดตัวเลยดีกว่าเตรียมสิ่งนี้มาจะทำเป็นข้าวก้อนนะคะคือจูมอกปรับนั่นแหละแต่ว่าใช้แบบอะแดปเป็นของที่มีคือใส่สาหร่ายอันนี้เป็นน้ำมันงา ขอไข่กุ้งหน่อยนะคะ ถ้าเชื่อกันนี่
ใช่
แต่ว่า <laughs> ใช่ ยอมรับเลย
มันเด้งอ่ะเนื้อปลาเก๋าคือเด้งมากอ่ะ
ใครไม่เก่าอ่ะเจอได้นะฮะ
นี่
นี่น้องเก๋า ไม่ใช่หนู
<laughs>
นี่น้องจะเป็นอันเล็กๆแต่สังเกตนะคะรอบหลังๆนี้หนูไม่ค่อยได้ทำอะไรหกนะ
พูดเมื่อกี้นี่เองหกก็ได้
ไม่น่าพูดเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเบบี้จะเอาไปห่อสาหร่ายนะเข้าไป โชยุนิดนึงให้มีกลิ่นเสมากุเดะ
ไม่ใช่ไอเจดูชิชิมัส
กินกับอะโวคาโด เดี๋ยวไปรวมแบบไอ้นี่เลยดีกว่า <laughs> สาหร่ายไม่พอตัวกุ้งเนี่ยเดี๋ยวไปเอาปลาแปะนะครับมาแล้วครับอุ้ยแล้วต้องมีน้ำเขาหน่อยนะ แล้วนะครับ
เขาวางแผนไหมคะทุกคนเขาให้หนูทำค่ะ หนูมีกินมั่ง คือกัดแล้วหางหลุดออกมาเลยอะ หนูห่อมั่ง
มา โอ้ยไปด้วยแบบนั้นน่ะ
ยอมที่ไหนเขายอมที่ไหน
<laughs> แต่ไปชอบน้ำดองเขามากนะหวานอร่อยแบบพอดีมากอะ
ลืมน้ำดองหนูมีไปเลย
<laughs>
<laughs> หลังจากกินเรือดองก็ไม่ได้ทำเองอีกเลย <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไม่ทำเองแล้วอะ
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ
แป๊บนึง
เร็วภาษาอะไรหนูเหี่ยวแล้วเพียงเร็วกว่านี้ <laughs> โอ้ยเขาแอบใส่ไข่ปลาแซลมอน
นี่ครับ
ไม่ยอม
<laughs> นี่ออกไป
หนึ่งสองสาม
อร่อยมาก
อื้อหือ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ดีนะ
หนูลืมถ่ายโชยุ อุ้ยแม่กระเด็นลงไปแล้ว
กลับคืนสู่น้ำดอง
กินเลยแล้วกัน
โหแล้วกุ้งลายเสือตัวเบลเลอร์เลยมันจะมีความกรอบๆ
อืม
เป็นไง
อืม
ปึ๊บ นี่ครับ คำโตๆนี่กุ้งลายเสือ หล่นไปข้างล่างแล้ว
มือไม้มันอ่อนเหรอนะจ้า สุดยอด
สองอย่างเนี้ยถ้ากินเปล่าๆอ่ะกุ้งมันจะได้ความกรอบมากหวานหวานอร่อยอร่อย
คือมันคือความเต็มปากของจริงอ่ะ
มันหนำใจปลาเก๋าดอกแดงไม่เหนียวนุ่มพอกินคู่กันมันจะได้รสสัมผัสนุ่มของแต่ละฝ่าย
อันนี้คือน้องเขาต้องสอนนะคะห่อสลายงำนำ
ไหน นี่ครับ ไป
บอกตรงตอนนี้กินจนลืมว่าต้องพูดอะไรบ้าง
ใช่
โอเคค่ะทุกคนกลับมาทำงานสักนิดนึง
วางปลาเลย กำลังจะกิน
ขอเข้าสู่พื้นที่โฆษณาสักแป๊บนึงนะคะ
วัตถุดิบวันนี้ของเรานะครับผมพรีเมียมทั้งสองอย่างเลย
พรีเมียมมาก
ใช่ก็จะมีกุ้งลายเสือดองซีอิ๊วญี่ปุ่นปลาเก๋าดอกแดงดองซีอิ๊วญี่ปุ่นกุ้งลายเสือโลนึงเป็นพันปลาเก๋าดอกแดงนี้ก็ราคาสูง
โลละ900 บาทอย่างที่เรารู้กันนะคะเลอดองจะรับจากชาวประมงไทยคือรับโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเขาก็เลยได้วัตถุดิบสดใหม่
อ๋อตัว ใช่
แล้วก็มาให้ทุกคนได้ในราคาที่จับต้องได้กุ้งลายเสือดองซีอิ๊วญี่ปุ่นของเรานะคะจากกระปุกละ399 บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
ได้แบบใหญ่ๆอ่ะปลาเก๋าดอกแดงดองซีอิ๊วญี่ปุ่นของเรานะคะกระปุกละ369
ได้
บาทเท่านั้นค่ะเป็นกระปุกขนาด500
อืม
กรัมและที่สำคัญนะคะบอกว่ามาจากช่อง NatTong
มีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยใครที่สั่งนะครับกุ้งลายเสือ1กระปุกแล้วก็ปลาเก๋าดอกแดง1กระปุกรับฟรีไปเลยกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่นขนาด200กรัมนะครับผมใครที่เคยกินน่าจะรู้รสชาติของน้ำดองเขาดีอยู่แล้วว่าอร่อยมาก
ส่วนใครยังไม่เคยกินรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนไปลองนะ
ลืมบอกไปว่าของมีจำนวนจำกัดรีบสั่งรีบลองไม่งั้นจะไม่ทันได้กินนะครับโอ้โหอันนี้ซูชิปะเนี่ยของเบเบ้วางอันหล่นอันนึงวางอีกอันนึงหล่นอีกอันนึงมา หนึ่งสอง โอ้โห <laughs> จะทั้งตัวดีไหมนะ โอ้โห หมดอีกแล้วน้ำจิ้ม
หรือเรากินหนักเกินไปมันจะม้วน
อร่อยสุดๆอ๋ออย่าม้วน
เป็นทรงยาวทรงยาวช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะกุ้งเก๋าพันสาหร่าย
ครับผม
1 2 3มันใหญ่เกินไปหรือกินไม่ไหว เฮ้ยน้องใหญ่อ่ะ
มา อันนี้คือไข่แดงดองนะครับ
อุ้ยน้องแตกเลยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะทำอะไรลงไป
อันไม่รู้น้องเจอแผ่นสาหร่าย
โอ้ยโอมาคาเสะนี่นะ
อะยัง เร็วไม่ไหวแล้วหนูไม่รอแล้ว
<laughs>
หายไปครึ่งแผ่น ไข่หวานเจี๊ยบเลยอะไข่ดองคือน้ำเขาคือเข้าไปซึมแบบในไข่แบบขนาดลงแป๊บเดียวเนี่ย โอ๊ยอะพริกขึ้นจมูกมันเข้าทางหลอดลม <laughs> ยังไม่ได้หายใจอะไรเลย
<laughs> ทักคนผิดบีบีก็มีนึกว่าเพื่อนก็เรียกเฮ้ยหันมาใช่ แล้วก็ปล่อย ให้เขาอยู่กับตัวเองไปอ่ะแล้วเขาก็แบบ แล้วบีบีก็จะโดนทักผิดบ่อยแม่งชอบมาจับอะไรเฮ้ยไอ้ ครับ <laughs> โอ้โหดีนะแม่งไม่ตบก่อนถ้าตบเฮ้ยไอ้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง nattong ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการ
นะครับผม
กับผู้สนับสนุนหลักของเรา
เลอดองนะครับผมขอบคุณอีกรอบหนึ่งรอบนี้มาเป็นสินค้าพรีเมียม
ละดอง พรีเมียมแล้วเขาก็ให้มาแบบไม่อั้นเลยแบบ
อ๋อใช่
ได้เลยครับคุณนะคุณโต้งเอาไปเลยครับผม้
มีกุ งลายเสือกับปลาเก๋าดอกแดงแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยใช้ได้ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้
เอาน้อง รีบไปใช้กันนะคะ
ครับผม
แค่บอกว่ามาจากช่อง nattong ก็จะได้โปรโมชั่นแล้วนะรีบไปใช้กันนะคะ
ใช่เลยครับผมและเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามได้นะครับผมกับพวกเรา
ทุกคน นะ
NatTong ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบ๊ายบาย
ขอย้ำอีกรอบนะคะกุ้งกระปุกละ399 บาท
ครับ
ปลาเก๋ากระปุกละ369 บาทเท่านั้นครับ
ครับผม
ไปครับผม